โทนรอบดวงตา OPTRIX ดีอย่างไร OPTRIX ราคาเท่าไหร่ ซื้ออพทริกได้ที่ไหน ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจแต่หน้าต่างนี้ถูกคุกคาม จากฝุ่น รังสี UV และปัจจัยวัตถุประสงค์อื่น ๆ มากมาย เช่นอายุเรามักจะปกป้องผิวของเราแต่น้อยคนนักที่จะดูแลดวงตาของเราจนกระทั่งฉันประสบปัญหาเกี่ยวกับตาเช่น กระจกตาแห้งต้อหินจอตาเสื่อมสายตาสั้นที่ฉันเริ่มหาทางแก้ไขอย่างบ้าคลั่ง ในบทความของวันนี้เราอยากจะแนะนำให้คุณรู้จักกับยาบำรุงรอบดวงตาที่เรียกว่า OPTRIX OPTRIX สามารถช่วยปรับปรุงปัญหาสายตาในขณะที่ปกป้องดวงตาของคุณจากสารที่เป็นอันตรายเป็นสินค้าที่ทุกคนควรกล่าวถึง โดยเฉพาะผู้ที่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นเวลานาน OPTRIX ดีอย่างไร เราควรซื้อ OPTRIX ที่ไหน OPTRIX ราคาเท่าไหร่ อ่านรีวิว OPTRIX ด้านล่างโดย OPTRIX บำรุงสายตา PANTIP เป็นอาหาร เพื่อสุขภาพที่ส่งเสริมสุขภาพดวงตา OPTRIX ประกอบด้วยส่วนผสม จากธรรมชาติ เช่น สารสกัด จากบลูเบอร์รี่ดอกคาโมไมล์อะโวคาโดน้ำมันเมล็ดแฟลกสาหร่ายสีแดง พวกเขาเสริม ด้วยสารอาหาร เพื่อบรรเทาตาแห้งตาไม่โล่และปรับปรุงปัญหาสายตามีประสิทธิภาพ เมื่อพูดถึงผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดวงตาหลายคนนึกถึงยาหยอดตาอย่างไรก็ตาม OPTRIX เข้าถึงปัญหา โดยการจัดหาสารอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงเซลล์จากภายในให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว และทั่วถึงยิ่งขึ้น สินค้าอยู่ในรูปแคปซูลแต่ละกล่องมี 10 เม็ดใช้ได้ 10 วัน OPX ดีไหม OPTRIX PANTIP คำถามที่คลาสสิกที่สุดเกี่ยวกับสินค้าที่ออกสู่ตลาดคือสินค้านั้นดีหรือไม่ OPTRIX ก็ไม่มีข้อยกเว้นถ้าอยากรู้ว่า OPTRIX ดีไหม ทางเดียวคือได้สัมผัสด้วยตัวเองอย่างไรก็ตามก่อนหน้านั้น คุณสามารถอ้างอิงถึงข้อมูลต่อไปนี้ที่เราพบ OPTRIX ได้รับการทดสอบทางคลินิก และได้รับการยกย่องจากผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม OPTRIX ยังได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้บริโภคคุณสามารถอ่านความคิดเห็นเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ทางการของซัพพลายเออร์ OPTRIX ไม่ได้ทำให้เกิดผลข้างเคียง หรือทำให้ผู้ใช้ต้องพึ่งพาเช่นยาตะวันตกเนื่องจากผลิตภัณฑ์นี้สกัด จากส่วนผสมที่อ่อนโยนเช่นบลูเบอร์รี่เบญจมาศอะโวคาโดน้ำมันเมล็ดแฟลกสาหร่ายสีแดง วิธีใช้แต่ละส่วนประกอบที่เราจะวิเคราะห์ในส่วนด้านล่าง เพื่อให้คุณเข้าใจ OPTRIX อยู่ในรูปของยาเม็ดที่ง่ายและสะดวก สำหรับผู้หญิงที่แต่งตาบ่อยๆ การใช้ยาหยอดตาถือเป็นฝันร้าย เพราะมาสคาร่าและอายไลเนอร์จะเลอะได้ง่าย อย่างไรก็ตามด้วย OPTRIX คุณเพียงแค่ต้องรับประทานมันเหมือนยาทั่วไป และพกพาสะดวก ในกระเป๋าของคุณเพื่อใช้เมื่อคุณไม่อยู่ที่บ้าน ประสิทธิ OPTRIX สำหรับผู้ใช้ ในแท็บเล็ต OPTRIX แต่ละเม็ดประกอบด้วยส่วนผสมทองคำที่ช่วยหล่อเลี้ยงเซลล์ดวงตาแต่ละเซลล์ด้วยเหตุนี้ผลิตภัณฑ์นี้ จึงมีประโยชน์มากมายต่อสายตาของเราตัวอย่างคือ ปรับปรุงการมองเห็นลดอาการปวดตาตาแห้งปวดตาเมื่อตั้งใจทำงาน เป็นเวลานาน เติมของเหลว ในดวงตาเพื่อป้องกันความแห้งกร้านของกระจกตา ป้องกันการเสื่อมสภาพของเม็ดสี และปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือแสงแดด จำกัดความเสี่ยงของโรคต้อหินในตาขวา สร้างฟิล์มที่ป้องกันไม่ให้ดวงตาได้รับผลกระทบจากแสงปกป้องเซลล์ดวงตาจากการถูกทำลาย การป้องกันโรคประสาทตอกศกตา ส่วนผสมของอาหารเสริมบำรุงสายตา OPTRIX ดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นในส่วนนี้เราจะวิเคราะห์ส่วนผสมหลักในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตา OPTRIX ด้วยวิธีนี้คุณจะทราบกลไกการออกฤทธิ์ของผลิตภัณฑ์การใช้งานตลอดจนว่าคุณแพ้ส่วนผสมใดๆของ OPTRIX หรือไม่ลองหาตอนนี้ สารสกัดจากบลูเบอร์รี่หากคุณเคยค้นคว้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดวงตาคุณจะพบกับผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่มีสารสกัด จากบลูเบอร์รี่เป็นส่วนประกอบอย่างแน่นอน ผลไม้นี้ดีต่อสุขภาพโดยเนื้อแท้เพราะมีวิตามินกรดอะมิโนและแร่ธาตุมากมาย นอกจากนี้บลูเบอร์รี่ยังมีสารออกฤทธิ์ที่เรียกว่าแอนโทไซยานิน พวกมันเป็นสารออกซิแดรนันที่แรงสามารถยับยั้งอนุมูลอิสระปกป้องเซลล์กระจกตา นอกจากนี้แอนโทไซยานินยังทำให้หลอดเลือดในดวงตาแข็งแรงเพิ่มการไหลเวียนโลหิต ช่วยลดความเมื่อยโลของดวงตาตาแห้ง และช่วยให้ดวงตาทำงานได้ดีขึ้น สารสกัดจากดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองประกอบด้วยสารออกฤทธิ์2ชนิดที่เรียกว่าลูทีนและซีแซนทีนอลถือว่าเป็นตัวช่วยที่มีประสิทธิภาพสำหรับดวงตาเพราะเป็นส่วนประกอบหลักที่ประกอบเป็นจุดด่างของดวงตา ลูทีนและซีแซนทีนอลมีผลในการเสริมสร้างการทำงานของการมองเห็นสีของดวงตาป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตา นอกจากนี้ยังรวมกับสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ เพื่อขจัดอนุมูลอิสระกรองแสงสีฟ้าสำหรับดวงตา สารสกัดจากอะโวคาโดผงอะโวคาโดมีผลในการให้สารอาหาร ช่วยบำรุงสายตาลดการเสื่อมของดวงตาตามวัยส่วนผสมในผงอะโวคาโดยังช่วยป้องกันโรคต้อหินช่วยให้ดวงตาทำงานได้ดีขึ้น น้ำมันแฟลกซีด น้ำมันเมล็ดแฟลกอุดมไปด้วยกรดไขมันวิตามินและสังกะสีการเติมน้ำมันเมล็ดแฟลก จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตาบรรเทาอาการตาแห้งและปรับปรุงการมองเห็น ใคร OPTRIX ดวงตามีความสำคัญต่อทุกคนดังนั้นผู้ใหญ่ทุกคน จึงควรใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตา OPTRIX มีบางวิชาที่ดวงตาเสื่อมเร็วกว่าคนอื่นๆ ดังนั้น ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้กลุ่มเป้าหมายนี้ใช้ OPTRIX โดยเร็วที่สุดนั่นคือ คนที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์โทรศัพท์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ เป็นเวลานาน คนที่มีปัญหาสายตาเช่นตาพอร่ามัวปวดตาตาแดงตาแห้งเห็นจุดดำน้ำตาไหล โดยไม่มีเหตุผล นอกจากนี้ผู้ที่มีปัญหาสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาวจอประสาทตาเสื่อม ก็ควรใช้ OPTRIX เช่นกัน ผู้ที่ทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีมลพิษ มีฝุ่นละอองแบคทีเรียเช่น พนักงานคนขับรถครูและอื่นๆ คนอายุมากกว่า 40 ปีช่วงนี้เป็นช่วงที่สายตาค่อยๆเสื่อมลง ผู้ที่ต้องการปกป้องและป้องกันปัญหาสายตา คำแนะนำในการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตา OPTRIX อย่างถูกต้อง แม้ว่าจะไม่ใช่ยาและมีส่วนผสมที่อ่อนโยนมาก แต่เมื่อใช้ OPTRIX เรายังต้องปฏิบัติตามปริมาณและการใช้อย่างเคร่งครัด ช่วยให้ผลิตภัณฑ์มีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดผลข้างเคียงที่ไม่จำเป็น การใช้แท็บเล็ต OPTRIX ไม่ใช่เรื่องยากเลยคุณแค่ต้องใช้เหมือนแคปซูลทั่วไป รับประทานวันละ1แคปซูลหลังอาหารเช้าประมาณ 30 นาที ในตอนเช้าร่างกายจะดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นอย่างไรก็ตาม หากลืมทานตอนเช้าสามารถใช้ได้ถึงเที่ยงวันและดื่ม หลังรับประทานอาหารด้วยควรใช้ OPTRIX กับน้ำต้มไม่ใช่นมหรือน้ำผลไม้ เพราะอาจลดผลกระทบได้ อาหารเสริมบำรุงสายตา OPTRIX ราคาเท่าไหร่ OPTRIX บำรุงสายตาราคา มีข่าวดีสำหรับคุณเมื่อคุณรู้จัก OPTRIX วันนี้นั่นคือราคาสินค้าจากปี 1980 ลดลง 50% เหลือเพียง 990 บาท เมื่อสั่งซื้อบนเว็บไซต์ของผู้ผลิต OPTRIX แต่ละกล่องมี 10 เม็ดดังนั้น 1 เดือนต้องใช้ 3 กล่อง ดังนั้นในช่วงโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ควรซื้อแบบคอมโบไปเพื่อประหยัดสูงสุด ปรากฏว่า OPTRIX มีราคาที่สูงกว่ายาชูกำลังสายตาอื่นๆ ในตลาดอย่างไรก็ตามมันยุติธรรมที่จะบอกว่าในแง่ของความอ่อนโยน และประสิทธิภาพที่ OPTRIX นำมานี่เป็นราคาที่สมเหตุสมผล อาหารปรุงรอบดวงตา OPTRIX ของแท้หาซื้อได้ที่ไหน คุณสามารถซื้อยาหยอดตาของแท้ได้ที่นี่นี่คือเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของผู้ผลิตเมื่อคุณสั่งซื้อที่ลิงก์นี้ คุณจะซื้อโดยตรง โดยไม่มีคนกลางดังนั้น คุณจึงไม่ต้องกังวลกับการซื้อสินค้าปลอมสินค้าใกล้หมดอายุ ปัจจุบัน OPTRIX ไม่ได้ขายในร้านขายยาหรือร้านอาหารเสริมอื่น ๆ ดังนั้นหากไม่ได้มาจากเว็บไซต์ของผู้ผลิต มีความเป็นไปได้สูงที่ผลิตภัณฑ์ที่คุณกำลังซื้อจะเป็นของปลอมโปรดทราบสิ่งนี้ การซื้อที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการไม่เพียงแต่รับประกันแหล่งที่มาและคุณภาพเท่านั้นแต่ยังได้รับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ก่อนซื้ออีกด้วย นอกจากนี้ราคาโปรโมชั่นที่เรากล่าวถึงข้างต้น จะใช้เฉพาะเมื่อซื้อที่เว็บไซต์เท่านั้นมั่นใจได้เลยว่า ไม่ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าเพียงสั่งซื้อสินค้าจะจัดส่งถึงคุณภายใน 3-5 วันขึ้นอยู่กับที่อยู่รับสินค้าตรวจสอบสินค้าให้เรียบร้อยแล้ว จ่ายเงินให้พนักงาน อย่ารอจนสายเกินไปที่จะเริ่มปกป้องดวงตาของคุณสารอาหาร ใน OPTRIX จะสร้างฟิล์มป้องกันรังสีที่เป็นอันตรายจากผลกระทบต่อดวงตาปรับปรุงการทำงานของกระจกตา จึงช่วยให้คุณมีสุขภาพตาที่สดใส เราหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังมองหาวิธีแก้ปัญหาสำหรับดวงตาที่แข็งแรงคุณ ควรทราบด้วยว่า OPTRIX เป็นอาหารที่มีประโยชน์ พวกมันมีผลสนับสนุนเท่านั้นหากคุณต้องการเพิ่มประสิทธิภาพคุณต้องนอนหลับ ให้เพียงพอปกป้องดวงตาด้วยแว่นกันแดด เมื่อออกไปข้างนอกและจำกัดการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์